ในใจกลางของหมู่บ้านเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่ในป่าทางเหนือของประเทศไทย มีวัดโบราณตั้งอยู่อย่างเงียบงันลึกลับและถูกหลีกเลี่ยงโดยคนส่วนใหญ่เมื่อยามค่ำคืนชาวบ้านกระซิบกันว่าประตูหนึ่งภายในวัดนั้นไม่เคยถูกเปิดมานานกว่า300 ปี พวกเขาเรียกมันว่าประตูต้องห้าม พระหนุ่มนามว่าพระจรินเพิ่งบวชใหม่และเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นได้ยินเรื่องเล่าถึงห้องที่ถูกปิดผนึกหลังประตูนั้นมาตลอดชีวิตพวกเขาว่ากันว่ามันถูกสาปใครที่เข้าไปจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม แต่สำหรับจรินเสน่ห์ของสิ่งที่ไม่รู้จักนั้นดังกว่าคำเตือนแห่งความกลัว เจ้าอาวาสหลวงปู่เมธาได้เตือนเขาในวันแรก อย่าเข้าใกล้ประตูที่ถูกปิดผนึกมีบางสิ่งในโลกนี้ที่ควรปล่อยให้อยู่นิ่งๆ จรินโค้งคำนับด้วยความเคารพแต่ไม่อาจสลัดความอยากรู้ถึงสิ่งที่อยู่หลังประตูนั้นได้ ค่ำคืนหนึ่งที่มีฝนตกหลังจากการสวดมนต์ยามเย็นจางหายและเสียงแมลงในป่าดังขึ้นเป็นจังหวะจรินพบว่าตัวเองอยู่เพียงลำพังในโถงสวดมนต์หลักวัดนั้นเก่าแก่ผนังเหมือนมีชีวิตด้วยน้ำหนักของพิธีกรรมที่ถูกลืมประตูต้องห้ามตั้งอยู่ที่ปลายสุดของโถงสูงมืดและมีสัญลักษณ์สีทองแปลกประหลาดเทียนที่วางอยู่ใกล้ๆสั่นไหวแม้ไม่มีใครจุด บางสิ่งกระซิบในตัวเขาไม่ใช่คำพูดแต่เป็นแรงดึงราวกับเชือกที่รัดแน่นรอบจิตใจเท้าของเขาเคลื่อนไหวเองบนพื้นหินเย็นทุกย่างก้าวอากาศยิ่งหนักหน่วงกลิ่นธูปเก่าและกลิ่นโลหะจางๆเติมเต็มปอดของเขา จรินหยุดหน้าประตูมือของเขาลอยอยู่ห่างจากไม้โบราณเพียงนิ้วเดียวสั่นเทาเขานึกถึงตำนานพระที่เสียสติเสียงในความมืดและเรื่องเล่าของเด็กชายที่ตาบอดทันทีที่มองเข้าไปข้างใน เขากลืนน้ำลาย ถ้ามันเป็นแค่ตำนานล่ะเขากระซิบ แล้วราวกับเป็นคำตอบประตูส่งเสียงดังเอียดไม่ได้เปิดแต่เหมือนมีชีวิตราวกับบางสิ่งด้านหลังได้ยินความคิดของเขาอุณหภูมิลดลงเสียงสวดต่ำๆสั่นสะเทือนผ่านผนังแม้ว่าเขาจะยืนอยู่เพียงลำพัง เช้าวันต่อมาจรินไม่ได้อยู่ที่มื้อเช้าหลวงปู่เมธาส่งสามเณรไปตามหาพวกเขาพบจรินนั่งหน้าประตูต้องห้ามดวงตาเบิกกว้างริมฝีปากสั่นผมกลายเป็นสีขาวทั้งศีรษะ เขาไม่พูดอะไร เขาไม่สามารถพูดได้ เป็นวันๆเมื่อเขาพูดได้ในที่สุดมันเป็นเพียงกระซิบ มีดวงตาอยู่ข้างในดวงตาที่ไม่เคยกระพริบพวกเขารู้ชื่อของข้า ก่อนที่ข้าจะพูดมัน ผู้อาวุโสเรียกอาจารย์นิมพระป่าที่เกษียณแล้วผู้มีชื่อเสียงในการจัดการกับสิ่งลี้ลับเขาตรวจจรินและหน้าซีด เขาได้เห็นสิ่งที่ถูกลืมสิ่งที่อยู่ระหว่างโลกนี้กับโลกหน้าประตูได้ทำเครื่องหมายเขาไว้มันยังไม่จบ แม้จะพยายามจรินปฏิเสธที่จะออกจากวัดกลางคืนเขาจะเดินละเมอมุ่งไปยังประตูต้องห้ามเสมอกระซิบในภาษาที่ไม่มีใครรู้จัก สัปดาห์นั้นแมวของวัดเริ่มหายไปนกเงียบลงเช้าวันหนึ่งพระพุทธรูปทั้งหมดมีน้ำตาไหลจากดวงตาไม่ใช่สีแต่เป็นน้ำเค็ม หลวงปู่เมธารู้ว่าคำสาปถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง เขารวบรวมพระทั้งหมด ต้องมีคนรู้ว่าจรินเห็นอะไรเขากล่าวเสียงหนักด้วยความกลัวก่อนที่มันจะแพร่กระจาย แต่ไม่มีใครอาสา เพราะทุกคนรู้ ใครก็ตามที่ก้าวผ่านประตูต้องห้ามอีกครั้ง อาจไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม ฝนไม่หยุดตก7 วัน ฟ้าร้องดังเหมือนกลองสงครามและท้องฟ้าร้องให้ด้วยความโศกที่หมู่บ้านไม่เคยเห็นมานานหลายทศวรรษพระเดินเท้าเปล่าผ่านโคลนผ้าจีวรเปียกชุ่มเสียงสวดบางเบาต่อสู้กับลมที่แรงขึ้นภายในวัดอากาศอับหนักราวกับลมหายใจของสิ่งโบราณยังคงอยู่ในทางเดิน จรินนั่งเงียบดวงตาจับจ้องไปที่ประตูต้องห้ามเขาไม่กินอะไรนอนโดยลืมตาบางคนบอกว่าเขาจากไปแล้วบางคนเชื่อว่าเขายังอยู่ถูกขังครึ่งทางระหว่างโลกนี้กับสิ่งที่อยู่หลังประตูต้องห้าม วันที่8อาจารย์นิมเรียกประชุมลับกับหลวงปู่เมธา เขาถูกเลือกนิมกระซิบไม่ใช่โดยโชคชะตาไม่ใช่โดยกรรมแต่โดยสิ่งที่หลับอยู่หลังประตูนั้น ถูกเลือกเพื่ออะไรเมธาถาม เพื่อเป็นปากเสียงของมัน คืนนั้นประตูมีเลือดไหล รอยสีแดงเข้มซึมจากรอยแตกของไม้หนาและเต้นเหมือนมีเส้นเลือดผสมชายพยายามเช็ดมัน มือของเขาพุพองเมื่อสัมผัสเช้าวันต่อมาลิ้นของเขาบวมจนพูดไม่ได้ความฝันของเขาเต็มไปด้วยการสวดในภาษาที่ถูกลืม หมู่บ้านเริ่มกระซิบ ชาวบ้านหยุดถวายอาหารให้วัด บางคนอ้างว่าระฆังวัดดังเองตอนเที่ยงคืนคนอื่นสาบานว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้จากคานแม้ว่าจะไม่มีผู้หญิงอยู่ในวัดหลังพลบค่ำจากนั้นความฝันเริ่มต้น ทุกพระทุกสามเณรแม้แต่เจ้าอาวาสทุกคนฝันถึงสิ่งเดียวกัน ประตูที่เปิดในความมืด ด้านหลังเป็นห้องเต็มไปด้วยพระพุทธรูปแต่รูปปั้นเหล่านั้นหายใจปากของพวกเขากระซิบโดยไม่มีเสียงทีละคนพระตื่นขึ้นพร้อมเลือดกำเดาไหลบางคนผมหงอกข้ามคืนเด็กชายคนหนึ่งหายตัวไปเสื้อผ้าของเขาถูกพับไว้อย่างเรียบร้อยข้างประตู แต่ไม่มีใครกล้าเปิดมัน จนกระทั่งคนนอกมา ชื่อของเขาคือทนนักสืบทางจิตวิญญาณจากเชียงใหม่เขาไม่สวมจีวรไม่โค้งคำนับแต่เขาเคยเห็นสิ่งต่างๆในเขาในซากปรักหักพังในวัดที่ถูกลืมโดยแผนที่เขาถูกเรียกโดยอาจารย์นิมผู้เชื่อว่ามีเพียงคนที่ไม่ถูกแตะต้องโดยกรรมของวัดเท่านั้นที่อาจรอดจากความจริง ทนยืนหน้าประตูในบ่ายวันนั้น เขาไม่กระพริบไม่สะดุ้ง นี่ไม่ใช่การหลอกหลอนธรรมดาเขากล่าวนี่คือตราประทับและมันกำลังอ่อนลง จรินที่ตอนนี้แทบกระซิบไม่ได้ขูดพื้นเมื่อทนเข้าใกล้ประตู อย่าเขาพูดเสียงแทบไม่เหมือนมนุษย์พวกเขามองผ่านรอยแต่พวกเขาหิว แต่ทนเคยได้ยินคำเตือนที่แย่กว่านั้น เขาจุดธูปวางเครื่องรางทองแดงที่ได้รับการอธิษฐานสวดมนต์ป้องกันโบราณแล้วกดฝ่ามือลงบนประตู มันเย็นราวน้ำแข็ง แล้วทันใดนั้น อุ่น จากนั้นมันเต้น ไม่เหมือนไม้เหมือนเนื้อ ทนถอยหลังแต่เขาไม่วิ่ง มันมีชีวิตเขากล่าวเบาๆคืนนั้นธนเตรียมพิธีเปิดประตูเขาบอกพระ พวกท่านสามารถออกไปได้มันจะไม่สงบสิ่งโบราณกำลังตื่น ไม่มีพระคนใดจากไป พวกเขานั่งสมาธิรอบโถงสวดมนต์ศีรษะก้มลงมือกับลูกประคำปากสวดไม่หยุด เที่ยงคืนทนเริ่มพิธี ตะเกียงน้ำมันสั่นไหวกลองนอกวัดดังโดยไม่มีมือตีอีกาบินวนรอบยอดเจดีย์สัญลักษณ์ทองบนประตูเรืองแสงไม่ใช่แสงสะท้อนแต่เป็นไฟของมันเอง แล้วด้วยเสียงเหมือนกระดูกหัก ประตูต้องห้ามเปิดออก ข้างในไม่ใช่ห้อง มันคือความว่างเปล่า ความมืดที่กลืนกินแสง รูปปั้นนั้นมีจริงสูงสง่าเงียบงันแต่ดวงตาของมันเคลื่อนไหวนิ้วของมันกระตุกหนึ่งในนั้นถึงกับเอียงศีรษะมองทนเมื่อเขาก้าวเข้าไป เขาหายใจครั้งหนึ่งและชะงัก อากาศมีรสชาติเหมือนเลือดและทู่ผนังกระซิบในภาษาที่ถูกลืมและตรงกลางมีรูปปั้นที่แตกต่างจากที่เหลือ สูง ถูกพันด้วยโซ่ ปากถูกเย็บปิด ดวงตาเปิดกว้าง แล้วมันเคลื่อนไหว ไม่ใช่ในร่างกายแต่ในพลัง ทนรู้สึกถึงมันในอกของเขาดึงความทรงจำบิดความคิดเขาเห็นพ่อที่ตายไปแล้วได้ยินเพลงกล่อมเด็กที่ไม่ได้ยินตั้งแต่5 ขวบได้กลิ่นไฟที่ฆ่าชีวิตน้องสาว เขากรีดร้อง ข้างนอกพระสวดดังขึ้น แต่ข้างในทนทรุดลงคุกเข่า ปากของรูปปั้นที่ถูกล่ามเริ่มขยับ ได้ถูกฉีกขาดด้วยพลังที่มองไม่เห็น แล้วมันพูดไม่ใช่ด้วยเสียงแต่ในหัวของทุกคนในวัด เจ้าให้ความกลัวข้าพอแล้วข้าพร้อมที่จะตื่น เทียนดับลง ทั้งหมด ประตูปิดลงดังปัง ทนไม่ออกมา แต่บางสิ่งออกมา สวมใบหน้าของเขา ชาวบ้านไม่รู้จักเขาตอนแรก ร่างของทนเดินออกจากประตูวัดก่อนรุ่งสางการเดินของเขาเรียบง่ายเกือบสงบแต่มีบางอย่างผิดปกติกับการกระพริบตาของเขาช้าเกินไปจงใจเกินไปราวกับกำลังเรียนรู้วิธีเลียนแบบชีวิต พระเข้าใกล้ด้วยก้าวสั่นเทาอาจารย์นิมกระซิบมนใต้ลมหายใจมือกำลูกประคำแน่นจนขาด เจ้าไม่ใช่เขาเขากล่าว ชายที่ดูเหมือนทนหันศีรษะช้าๆรอยยิ้มของเขากว้างเกินควรฟันขาวแต่ผิดปกติไม่มีแสงในดวงตามีเพียงความว่างเปล่าลึกซึ้งราวกับสิ่งโบราณสวมผิวใหม่ เขาให้ข้าเข้าไปเสียงนั้นกล่าวก้องจากที่ไหนสักแห่ง แล้วเขาล้มลง ร่างของทนเย็น เย็นชืด แต่ความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในศพ มันอยู่ในเสียงที่ตามมา จากผนังวัดจากรากฐานเสียงสวดต่ำๆเริ่มขึ้นไม่ใช่มนุษย์ไม่ศักดิ์สิทธิ์มันสั่นสะเทือนผ่านพื้นดินต้นไม้กระดูกของผู้ตายที่ฝังใต้พื้นวัด พระเริ่มกรีดร้องในความเงียบปากของพวกเขาเปิดแต่ไม่มีเสียงออกมาพวกเขาขูดหูราวกับพยายามฉีกเสียงสวดนั้นออก สามเณรน้อยอายุเพียง12วิ่งไปที่ประตูต้องห้ามและทุบกำปั้นเล็กๆลงบนมัน ปิดมันอีกครั้งเขาร้องได้โปรดปิดมัน แต่ประตูไม่ปิด เพราะบางสิ่งกำลังยึดมันไว้ ข้างในรูปปั้นที่ถูกล่ามหายไป แทนที่ด้วยแท่นบูชาสร้างขึ้นใหม่แกะสลักจากกระดูกและหินดำเทียนจุดตัวเองรอบๆเงามืดเต้นรำราวกับร่างที่เจ็บปวด จรินยังคงซีดและห่างเหินยืนอยู่ที่มุม เขากระซิบซ้ำๆข้าเห็นดวงตาของมัน ข้าเห็นดวงตาของมัน ข้าเห็นดวงตาของมัน ผมของเขากลายเป็นสีขาวทั้งหมด หลวงปู่เมธาสั่งปิดผนึกวัดเกลือถูกโปรยเป็นเส้นขี้เถ้าที่ได้รับการอธิษฐานถูกหว่านม้วนคัมภีร์เก่าถูกเผาเป็นเครื่องบูชาพวกเขาห้ามชาวบ้านเข้าใกล้ส่งข่าวไปทุกจังหวัดใกล้เคียง อย่าเข้าใกล้วัดจันทราชประตูเปิดแล้วม่านกำลังบางลง แต่ข่าวลือแพร่เหมือนโรค และผู้อยากรู้อยากเห็นมา กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยมาถึงในไม่กี่วันติดอาวุธด้วยกล้องไมโครโฟนอุปกรณ์ถ่ายทอดสดพวกเขาหัวเราะเยาะคำเตือนเรียกมันว่าตำนานท้องถิ่นความเชื่อโบราณพวกเขาไม่รอดผ่านคืนแรก ฟุตเทจของพวกเขาถูกพบในกล้องที่รอดเพียงตัวเดียว วิดีโอแสดงให้เห็นพวกเขาเข้าไปในโถงหลักหัวเราะบันทึกประตูต้องห้ามเด็กสาวคนหนึ่งเลียนแบบท่าสวดมนต์และล้อเลียนข้าขอเรียกผี ตอนเที่ยงคืนเป็นกล้องสั่นอย่างรุนแรง เปลวเทียนพลิกคว่ำลุกไหม้ลงด้านล่าง และใบหน้าปรากฏที่มุมจอเพียงเฟรมเดียว ดวงตากว้าง ปากถูกเย็บ เมื่อตำรวจพบศพของพวกเขาในเช้าวันต่อมาไม่มีรอยความรุนแรง แต่ผมของพวกเขาขาวทั้งหมด ทุกคน และใบหน้าของพวกเขาแข็งค้างด้วยความหวาดกลัวที่ไม่อาจบรรยาย ฟุตเทจนั้นไม่เคยเผยแพร่สู่สาธารณะ รัฐบาลปิดล้อมรอบวัดด้วยป้ายว่าโครงสร้างไม่มั่นคงอันตราย แต่ชาวบ้านรู้ดีกว่านั้น พวกเขาเริ่มเรียกมันว่าวัดพระจำราวัดของพระพุทธรูปที่ร้องไห้ เพราะในยามค่ำคืนรูปปั้นร้องไห้ รอยน้ำสีแดงไหลจากมุมตา และเสียงของคนสวดในภาษาที่เก่ากว่าภาษาไทยดังก้องข้ามนาข้าว พระที่เหลืออยู่ตอนนี้สวมผ้าปิดตา ไม่ใช่ด้วยความถ่อมตน แต่ด้วยความกลัว ถ้าเจ้ามองมันอาจารย์นิมกระซิบมันจะรู้ชื่อเจ้าและเมื่อมันรู้ชื่อเจ้ามันจะตามเจ้า แม้แต่ความฝันก็กลายเป็นอันตราย ชาวบ้านรายงานถึงร่างที่มีดวงตาดำในฝันบางคนตื่นมาพร้อมรอยขีดข่วนรูปสัญลักษณ์บางคนตื่นมาโดยไร้ความทรงจำเพียงกลิ่นธูปและรสขี้เถ้าค้างในปาก หญิงชราผู้หนึ่งอ้างว่าหลานชายของเธอหายไป สิ่งที่เหลือคือจีวรของเขา พับอย่างเรียบร้อยใต้เตียงของเธอ คืนนั้นเธอได้ยินเสียงกระซิบชื่อเธอจากบนหลังคา3 ครั้ง แล้วเงียบ พระพยายามปิดประตูอีกครั้งพิธีสุดท้ายนำโดยผู้อาวุโสสุดท้ายหลวงพี่ทรงชัยอดีตหมอผีที่บวชเป็นพระ เขาสวดจนเลือดไหลจากจมูก เขาเขียนยันโบราณบนผนัง เขาตอกตะปูทองลงที่มุมห้อง และเมื่อเขาทำเสร็จประตูไม่ขยับ แต่ผนังร้องไห้ ไม่ใช่เชิงเปรียบเทียบ น้ำตาจริงๆเทียมของมนุษย์ และหลังประตูเสียงเด็กๆร้องให้ดังก้องแม้ว่าจะไม่มีเด็กอยู่ในวัดอีกต่อไป มันไม่ใช่ประตูอีกแล้วสงชัยกล่าว มันคือปากและมันได้ลิ้มรสเราแล้ว หลายปีผ่านไป แต่วัดไม่ได้แก่ลง เถาวัลย์หยุดเติบโตใกล้ผนังนกหยุดบินผ่านไม่มีแมลงกล้าเข้าไปอากาศนิ่งหนักราวกับผืนดินกำลังกลั้นหายใจ ชาวบ้านปรับตัวตามวิถีของพวกเขา พวกเขาสร้างกำแพงรอบบริเวณด้านนอกแขวนเครื่องรางและตะกรุดที่ทุกเสาเด็กๆถูกห้ามมองไปในทิศทางของวัดผู้หญิงตั้งครรภ์พกเข็มเหล็กแหลมไว้ที่เข็มขัด และไม่มีใครเอ่ยชื่อวัดออกมาดังๆอีก พวกเขาเรียกมันว่าที่แห่งนั้น แต่เรื่องเล่ายังคงอยู่ เรื่องแสงที่สั่นไหวภายในหลังเที่ยงคืน เรื่องการสวดมนต์ที่ดังจากวัดแม้ว่าจะไม่มีพระเหลืออยู่ เรื่องร่างที่ยืนหลังประตูกระซิบชื่อ อาจารย์นิมตอนนี้ชราและอ่อนแออยู่อย่างสันโดษในถ้ำบนเขาเขาปฏิเสธผู้มาเยือนยกเว้นวันหนึ่งในแต่ละปีนั่นคือวันแห่งการตื่นของทน เพราะทนไม่ได้ตายจริงๆร่างของเขายังอยู่ในสภาพเหมือนโคม่าไม่เน่าเปื่อยไม่มีชีวิตและไม่จากไปทุกปีในคืนที่เขากลับมาเขาจะลุกขึ้นนั่ง7 นาที และพูดชื่อ เพียงชื่อเดียว ทุกครั้งคนที่ถูกเอ่ยชื่อจะหายไป ไร้ร่องรอย บางครั้งเป็นพระบางครั้งเป็นชาวบ้านบางครั้งเป็นคนแปลกหน้าที่ผ่านใกล้ประตูโดยไม่รู้ตัว ไม่มีใครปลอดภัย คนสุดท้ายที่ถูกเอ่ยชื่อคือจริน เสียงกรีดร้องของเขาดังจากโถงสมาธิเมื่อพวกเขาวิ่งเข้าไปเขาหายไปมีเพียงเงาของเขายังคงอยู่ถูกเผาไหม้บนพื้น เงาที่สมบูรณ์แบบแขนยกขึ้นปากกว้าง ราวกับเขากำลังตกลงไป สู่บางสิ่งที่ไร้ก้นบึ้ง แล้วเด็กก็มา เด็กหญิงวัย5 ขวบชื่อมาลีเธอเกิดมาพร้อมม่านคลุมตาสิ่งที่ผู้อาวุโสเรียกว่าแก้พระถูกทำเครื่องหมายโดยวิญญาณเธอมองเห็นสิ่งที่ผู้อื่นมองไม่เห็น เธอไม่เคยไปที่วัด แต่เย็นวันหนึ่งเธอเริ่มวาด กระดาษนับสิบ แต่ละแผ่นแสดงประตูต้องห้าม แต่ละแผ่นละเอียดยิ่งขึ้น เมื่อพ่อแม่ถามว่าทำไมเธอตอบเพียง พวกเขาบอกให้ข้าแสดงวิธีให้พวกเขาออกมา ภาพวาดถูกส่งไปยังนักวิจัยทางจิตวิญญาณในเชียงใหม่ ดร.วีรสถิตนักวิชาการที่มีปริญญาเอก2 ใบและไม่เชื่อในสิ่งที่อธิบายไม่ได้ เขามาที่หมู่บ้านโดยคาดหวังว่าจะเป็นนิทานพื้นบ้าน เขาจากไปในสภาพแตกสลาย หลังจากคืนเดียวเขาถูกพบเดินเตร่ในนาข้าวเท้าเปล่าพูดพึมพำในภาษาโบราณภาษาที่นักภาษาศาสตร์ระบุไม่ได้ เขาควักดวงตาตัวเองออก และแกะสัญลักษณ์เดียวกันบนฝ่ามือทั้งสอง มันตรงกับสัญลักษณ์เหนือประตูต้องห้าม ดวงตาที่มีขนตา7 เส้นไม่มีม่านตาไม่มีตาดำเพียงความว่างเปล่าที่บ่งบอกถึงการมองเห็นไร้รูป นั่นคือเมื่อพวกเขาเรียกพระครูวิโรจน์ พระองค์สุดท้ายที่เคยเข้าสู่ห้องศักดิ์สิทธิ์ของวัดจันทราชก่อนที่ประตูจะถูกสร้าง เขาเก็บตัวเงียบมา27 ปี เมื่อเขามาถึงเขาร้องไห้เมื่อเห็นวัด ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะเขาจำเสียงสวดได้ มันไม่เคยเป็นของเราเขากล่าววัดนี้ถูกสร้างเหนือสิ่งที่เก่ากว่าสิ่งที่ถูกฝังพระไม่ได้อวยพรผืนดินนี้พวกเขาขังมันไว้ เขาเป็นผู้นำพิธีปิดผนึก9พระ9วัน9วงไฟ พวกเขาสวดกอถามหาอุดการปิดครั้งใหญ่ด้วยเสียงดังเหมือนฟ้าร้องและลมหายใจแห่งเปลวไฟนกตายจากท้องฟ้าน้ำกลายเป็นสีดำอากาศบิดเบี้ยวด้วยรูปร่างที่มองไม่เห็น วันที่9เสียงสวดขาดหาย บางสิ่งหัวเราะ ดัง อย่างผู้ชนะ และประตูเปิดออกเอง กว้าง ข้างในไม่มีรูปปั้น ไม่มีแท่นบูชา เพียงความมืด บริสุทธิ์ ไร้ที่สิ้นสุด หิวโหย มันเคลื่อนไหวเหมือนของเหลวแต่ส่งเสียงเหมือนลม พายุสีดำแห่งความว่างเปล่า พระสองรูปถูกดึงเข้าไปไม่มีเสียงร้องไม่มีการต่อต้านเพียงกระพริบตาและพวกเขาหายไป วิโรธยืนหยัด เขาปักไม้เท้าลงพื้นและเริ่มสวดชื่อที่ไม่เคยเขียนไว้ถูกส่งต่อด้วยการกระซิบผ่านนิกายที่เก่าแก่ที่สุด ความมืดส่งเสียงขู่ มันถอยเพียงเล็กน้อย และชั่วขณะห้องนั้นเต็มไปด้วยแสง แสงวูบเดียว เหมือนที่เห็นในวินาทีแห่งความตาย แล้วเงียบ ประตูปิดลงดังปัง คราวนี้มันปิดผนึก จริงๆหรือพวกเขาเชื่อเช่นนั้น ชาวบ้านชื่นชมยินดีพวกเขาเต้นรำเลี้ยงฉลองถวายเครื่องบูชาวิโรธคุกเข่าหน้าประตู3วันไม่ขยับ วันที่4ร่างของเขากลายเป็นขี้เถ้า ไม่มีลมสัมผัส มันเพียงพับลงเป็นฝุ่น แต่วัดไม่สวดอีกต่อไป และชั่วเวลาหนึ่งความสงบกลับมา แต่ความสงบไม่เคยถาวร3 เดือนต่อมาพระจากใต้มาถึง เขายังหนุ่มไม่รู้เรื่องมรดกของวัด เขาเข้าไปในโถงหลักเพียงลำพัง และก่อนที่ใครจะหยุดเขาได้ เขาสัมผัสประตู เพียงครั้งเดียว แทบจะเป็นการแตะ และพื้นดินแตกออกใต้เขา จากใต้พื้นมือแห้งเหี่ยวยื่นขึ้นและคว้าข้อเท้าเขา เขากรีดร้อง แต่เขาไม่ตกลงไป บางสิ่งออกมา ใบหน้า คุ้นเคย ใบหน้าของทน ผมยังขาว ยังยิ้ม แต่ตอนนี้เขาไม่มีดวงตา เพียงความว่างเปล่า มันเปิดอีกครั้งเขากล่าว เจ้าไม่เคยปิดมัน เสียงกระซิบหยุดลง ถนอมเท้าเปล่าและตาเบิกกว้างเดินโซเซผ่านทางเดินสุดท้ายพื้นหินเย็นชื้นแม้ว่าจะไม่มีน้ำหยดจากด้านบนอากาศหนาหนักด้วยความเงียบราวกับกดทับแก้วหูเขาเป็นคำเตือน เขาได้ลงไปในระดับของวัดที่ไม่มีผู้ใดที่ยังมีชีวิตเคยเห็นไม่ใช่พระไม่ใช่ชาวบ้านแม้แต่คัมภีร์เก่าแก่ที่สุดก็ไม่ได้บรรยายถึงสิ่งที่อยู่หลังประตูต้องห้าม และตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไม โถงขนาดใหญ่ปรากฏข้างหน้าเพดานโค้งถูกพยุงด้วยเสาหินที่น่าสยดสยองแต่ละต้นแกะสลักเป็นร่างที่ดิ้นรนปากอ้ากว้างในความเงียบตรงกลางโถงมีกระจกสูง10 ฟุตกรอบทองคำดำรูปงูกลืนหางตัวเอง และมันกำลังเรืองแสง อย่ามองกระจกเด็กน้อยไม่ว่าเจ้าจะทำอะไร คำเตือนของพระชราก้องในใจถนอมเหมือนกลองครั้งสุดท้ายก่อนความตาย แต่เขาเห็นมันแล้ว พื้นผิวของกระจกไม่ใช่แก้วมันเป็นของเหลวมืดกระเพื่อมมีชีวิตเมื่อถนอมก้าวเข้าไปใกล้เงาบนผนังเริ่มเคลื่อนไหวไม่ใช่สั่นไหวแต่เคลื่อนไหว เขาได้ยินพวกเขากระซิบอีกครั้ง ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้ว เจ้าเป็นคำสวดสุดท้าย มันรออยู่ตอนนี้เจ้าจะเปิดมัน อุณหภูมิลดลงถึงขีดสุดน้ำแข็งแตกใต้เท้าถนอมพยายามหันหน้าหนีจริงๆแต่ดวงตาของเขาปฏิเสธที่จะเชื่อฟัง เขามอง และกระจก มองกลับมา แต่มันไม่เหมือนเดิม มันกำลังลุกไหม้ผู้คนวิ่งกรีดร้องใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวเด็กๆจับเครื่องรางที่ละลายในมือพระร้องให้เป็นเลือดหน้ารูปปั้นและพระพุทธรูปที่ถนอมสวดมนต์มาตั้งแต่เด็กแตกออกเผยให้เห็นปากนับไม่ถ้วนภายใน จากใจกลางความโกลาหลเดินออกมาคนหนึ่ง ไม่ใช่คนเป็นเงาสะท้อนของถนอม ผมขาวดวงตาดำผิวไม่เกรียมแต่ยิ้มสงบราวกับทุกอย่างสมเหตุสมผล และเขาพูด เจ้าให้อิสรภาพข้า ถนอมกรีดร้อง เขาไม่จำได้ว่าวิ่งแต่เขาสะดุดกลับเข้าไปในทางเดินกระจกด้านหลังระเบิดไม่ใช่ด้วยเสียงแต่ด้วยความเงียบมันแตกสลายเข้าสู่ภายในดูดกลืนตัวเองดึงแสงทั้งหมดสู่แกนกลาง วัดครวญคราง พื้นแตก ประตูปิดลงดังปังด้านหลังเขาปิดผนึกความน่าสะพรึงกลัวไว้อีกครั้ง3 วันต่อมา เขาถูกพบเดินเตร่ในป่าจีวรขาดดวงตาเทาด้วยความตกใจชาวบ้านไม่รู้จักเขาตอนแรก ผมของเขากลายเป็นสีขาวทั้งหมด และเขาไม่พูดไม่แม้แต่คำเดียวยกเว้นเมื่ออยู่คนเดียวแล้วเท่านั้นที่พวกเขาได้ยินเขาพึมพำ ประโยคเดียว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่ใช่ประตู มันคือป่า เจ้าหน้าที่ปิดผนึกวัดไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกพระจับไปรูปปั้นถูกย้ายออกป่าค่อยๆกลืนกินซากปรักหักพัง แต่คืนหนึ่งกลุ่มนักล่าสมบัติมาถึงล่อใจด้วยข่าวลือของกระจกทองและศาลโบราณ พวกเขาไม่เคยออกมา ชาวบ้านบอกว่าป่ารอบวัดตอนนี้กระซิบในยามค่ำคืน ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาบาลี แต่เป็นเสียงที่เหมือนถนอมทุกประการ